พี่เป็นเจ้าภาพโรงทานบ่อยไหมครับ เป็นเจ้าภาพโรงทานแบบนี้บ่อยไหม
ทางทางนี้เขาเหมามา
อ๋อนี่เหมามาอ๋อนี่เป็นผัดไทยใส่ไข่
ไทยห่อไข่
ผัดไทยห่อไข่เนี่ย อ๋อ
ตั้งแต่เปิดบริษัทเลย
เลย
มาตั้งแต่ครั้งแรกเลย
<laughs> สุดยอดสุดยอด เออโคโค่หลับเลย นี่เป็นโรงทานยาคูนะฮะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับเอาบุญมาฝากครับบรรยากาศของการ ทำบุญ วันนี้วันพิเศษของที่นี่ครับของ
ขอโอกาสครับ เจ้าของรถบอใบไม้สองตัวนะครับบอใบไม้บอใบไม้
ที่นี่นะครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนึ่งหกเจ็ดสาม
สบายดีนะครับ
ขอความกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับเพราะว่าขวางทาง
เอ้ยขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณครับ
ของหลวงพ่อที่จะเข้าปฏิบัติภารกิจนะครับหลวงพ่อรออยู่นะครับ
สวัสดีครับ
บอใบไม้บอใบไม้หนึ่งหกเจ็ดสามนะครับรถผู้ร่วมบุญท่านใด
เอ่อมาบ้านผือก็เหมือนมาขอนแก่นเลยนะฮะ
ด่วนเลยนะครับหลวงพ่อ
เออ
เข้าปฏิบัติภารกิจไม่ได้นะครับเลื่อนรถของท่านด่วนเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะบรรยากาศวันนี้สายบุญนะฮะ ข้าวจี่พันล้านนะครับข้าวจี่พันล้าน ขนมวอฟเฟิลนะครับ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้